นี่พามาให้ดูความเติบโตของเจ้ากรีนนะคะ ลูกไก่ที่เราไปซื้อที่ชายทะเลหาดนราทัศน์ในวันนั้น จากไก่ตัวสีเขียวๆ ตอนนี้ นางได้โตขึ้นมาแล้ว และได้เลี้ยงดูลูกน้อยอีกหนึ่งตัว ซึ่งไม่ใช่ลูกของตัวเอง กรีนมานี่กรีนมา มา มากรีนมานี่ เริ่มคุยกับไก่รู้เรื่องนะคะ และนอกจาก มีไก่แบบนั้นแล้ว เรายังมีไก่ชนิดอื่นๆ เต็มบ้านไปหมด นี่นะคะ และนี่ก็เป็นไก่ คิด คิด คิดนู่น จะเห็นได้บนต้นไม้อีกหนึ่งตัว ไปกินต้นมะเฟืองนะคะ คิดมาคิดมานี่ นี่นะคะ และสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งซื้อมาก็คือเจ้าเป็ดน้อย มานี่ มาแล้ว คิด ไม่ใช่กรีนมานี่กรีนตัวนี้ชื่อกรีนนะคะ ตัวเล็ก ตัวเล็ก มีเป็ด คือบ้านหรือสวนสัตว์ เอาดีๆ ตอบมา คิด คิด ตัวนี้ชื่อคิดนะคะ นอกจากไก่เป็ด และแมวอีก10ตัว เลี้ยงแก้เซ็งกันไป ใครอยากได้ไข่ออร์แกนิก ทักได้นะคะ รับรองท่านกินแล้วจะแข็งแรงนะคะเพราะเป็นไก่ที่ผสมผสานไม่รู้กี่สายพันธุ์ นี่คิว คิวมานี่ นู่นอีกตัวหนึ่ง คิว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย